ว้ายมาเล่นกล้องเรานะครับเผอิญว่า เอาเอาเอา <laughs> ซนมาก
กดติดตามและกดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริงตรงนี้ด้วยนะคะ
นี้นะคะชื่ออะไรข้าว
อันนี้อันนี้ชื่อไทเกอร์อันนี้ชื่อไลออน
อันนี้ชื่อไลออนอ้าวหาหาหาอ่ะ เมียวเมียวอ่ะให้มันกินให้มันกิน ดูนะคะ สองตัวนะคะ เป็นพี่น้องกันป่ะ
เป็นอันนี้เป็นพี่อันนี้เป็นน้อง
ไหนเป็นพี่
ไอไลออน
ไหนโอ้โหดูดิ <laughs> โอ้โหไม่เคยเจอเคยเจอนะคะไม่เคยเจอเจออาหารแมวหิวจัดนะคะนี่นะคะนี่คือถาดอาหารแมว
มันชอบเข้าไปอยู่ในนั้นอะ
ดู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  ดูดู
ให้มันกินทั้งคืนเลยเนี่ย
ซุกซุกไปแล้วเนี่ย ข้าวปล่อยทิ้งไว้เลยเหรออาหารแมวอ่ะ
อืมเวลามันหิวก็ กิน
มันจะกินเยอะไปไหมอ่ะ
กินเยอะจะได้อ้วนๆ
ต้องให้เป็นเวลาเปล่าวะใครนะใครใครเลี้ยงแมวแบบเก่งๆอ่ะบอกข้าวเค้กหน่อยว่าควรจะให้เป็นเวลาหรือว่าควรจะตั้งทิ้งไว้เลย
เดี๋ยวถ้ามันหิวเมื่อไหร่มันก็มากินของมันเอง
เหรอ
อืม
เอามาตั้งแต่ตัวตัวเล็กเลยปะหรือว่าไง
ตัวเล็กตั้งแต่เล็กๆเลย
ตัวเล็กๆเลย
กี่เดือนแล้ว
ตั้งแต่ตอน ตอน
อันนี้อันนี้เดือนกว่าๆแล้ว
เหรอโตขึ้นเยอะไหม
โต
เยอะโตขึ้น
ตอนที่เอามายัง
ตัว
เยอะเลย
ต้องป้อนนม
ตัวสีดำนี่อะไรตัวสีดำนี่ชื่ออะไร
ไทเกอร์
ไทเกอร์นี่ที่ไทเกอร์ อ้าวหลบไปแล้วนะครับ
เข้าไปกินน้ำในตู้เย็น
อ๋อ ไลออน ไลออนอ้าวหิว
ไปตัวนึงอะ
เข้าไปกินน้ำนะเดี๋ยวให้มันออกมาก่อน อันนี้คืออาหารแมวที่ข้าวเค้กซื้อมาให้มันกินนะ ว้ายมาเล่นกล้องเรานะครับตอนนี้มาเล่นกล้องเรา เดี๋ยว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  ไทเกอร์ อุ้ยตาสวยมากตาสีอะไร
สีเทา
เทา
สวย ตัวนี้คือตัว
ไทเกอร์
ไทเกอร์เป็นแมวของข้าวนะคะ ไหน
มองกล้องไทเกอร์มองกล้องเร็ว
<laughs> น่ารัก น่ารักมากเดือนเดียวเหรอ
เดือนเดียวดูพุงดิ
ไหน เพิ่งอิ่มเพิ่งอิ่มอ่ะน้องเค้กน้องเค้ก
นี่ไลออน
ไหนน้องเค้กไลออน ตาเหมือนกันปะ
ตาเหมือนกัน
อันนี้ตาสีฟ้า
ใช่เหรอ
ไหน
มาแรกๆอะสีฟ้า
ไหนพี่ดูเลย
แต่เอาไปเอามาเป็นสีเทาๆเงิน
มันก็ออกฟ้าฟ้าเทาๆนะดูดิ ชื่อไลออนใช่ไหม
ใช่
ไลออนอันนี้เป็นพี่นะคะเป็นแมวของใคร
นอนกิน แมวของหนู
ใครเป็นคนเลือกก่อนสองตัวเนี้ย
หนูเลือกก่อนหนูเอาตัวนี้
เหรอเอาทำไมเข้าให้น้องเค้กเลือกก่อนอ่ะเป็นน้องใช่ปะ
ไม่รู้ว่าที่จริงหนูต้องเลือกก่อนอะแต่ว่าอันเนี้ยมันมีลายไงหนูมันลายแปลกดีหนูเลย
อ๋อทำไมคะ
ไม่หนูเห็นก่อนหนูก็เลยเอาตัวนี้เลย
ไหนลองมาจับข้างกันดิข้างกันดิ
หนูเห็นตัวนี้หนูก็เลยตัวนี้เลย
มันก็ตัวเท่าๆกันนะ
อันนี้เอามาจากไหนบอกประวัตินิดนึง
เอามา
มาจากโรงพยาบาล
จากโรงพยาบาล
ใครทำไมถึงว่าอยู่เอามาจากโรงพยาบาลเหรอ
เพราะว่าเออเขา
โรงพยาบาลมันมีแมวตัวหนึ่งแล้วมันก็ออกลูกแล้วแม่หนูก็เลยเก็บมา
เพราะว่าแม่ชอบสัตว์มากใช่ปะ
ใช่
ตอนนี้เรามี
ใช่ถ้าไม่เก็บมาเขาจะให้กทมมาจับ
เหรอที่โรงพยาบาลใช่ไหม
ใช่
เพราะแม่แม่น้องข้าวน้องเค้กทำงานที่โรงพยาบาลนะเป็นเป็นเจ้าหน้าที่ที่โรงพยาบาลนะ นี่
ตัวนี้จะหลับแล้วเนี่ย
เอามาตั้งแต่มันคลอดเลยเหรอ
เล่นกัน
อุ้ยดูดิน่ารักน่ารัก
ใช่ มันกินนมประมาณประมาณไม่กี่วันแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันชอบเล่นไอ้นี่มันชอบเล่นไอ้นี่
มันกินนมไม่กี่วัน
อ้าว
ตัวนี้จะหลับแล้วตัวนี้เป็นคน
เฮ้ยน่ารัก
ตัวนี้ขี้เกียจ
ไอตัวนี้มันขี้เซานี่ อ้าวอ้าวอ้าวเปล่ามันจะมาเล่นสายกล้องพี่นะ นั่นไงนั่นไงนั่นไง นั่นไงนั่นไง ดูกัดหมดแล้วครับพังแล้วของพี่
มีอีกตัวหนึ่ง
มีตัวหนึ่งชื่ออะไรน้องข้าว
ชื่อเสือ
ชื่อเสือ ตัวใหญ่
ไปไหนแล้วล่ะ
แต่นั้นก็สี่เดือนกว่าๆใช่
แต่ตัวใหญ่มาก
แต่ว่ามันไปไหนไม่รู้อะมัน
ตอนนี้มีหมดสามตัว
ดูดิ
แล้วก็
ตัวนี้หลับ
มีมีแมวแล้วมีอะไรอีกที่บ้านอ่ะ
มีปลานิโม่
แล้วมีอะไรอีก
แล้วก็มีหมา
หมาชื่ออะไร
ชื่อโชค
แล้วมีอะไรอีก
เต่า
มีนก
มีนก
มีเต่า
นกกี่ตัว
นกตัวเดียว
ตัวเดียว
แล้วเต่ากี่ตัว
เต่าตัวเดียว
หนึ่งตัว
มีอะไรอีกไหม
ไม่มีแล้ว
ไก่อ่ะไก่ไหนแล้วอ่ะ
ไก่
ไก่
ไก่ตายละ
ไก่ตายไปแล้ว
ไก่ตายไปแล้ว
ตายตั้งนานละ
ตายตั้งประมาณปีนึงแล้ว
เหรอ เพราะมันเลี้ยงมาหลายปีแล้วใช่ไหม
ใช่มันนีโม
โอ่เคอันนี้ปลานะพ่อไปซื้อมาจากสนามหลวงสองใช่ป่ะ
ใช่
ตัวละแปดสิบตัวละสองร้อย
ตัวละสองร้อยตัวละแปดสิบ มีกี่ตัวเนี่ย
มีอยู่สามตัว
มีสีส้มขาวกับแดงขาวก็ดำขาว
อีดำไม่รู้ไปไหนแล้วอะ
นี่นี่นี่ดำขาวอยู่นี่
ที่จริงมีสี่แต่ว่าไอตัวเนี้ยเพิ่งมาใหม่แล้วมันดุมันกัดตายเลย
ไหน
ตัวเนี้ยตัวอ่อนๆอ่ะไอตัวนี้ไม่เกี่ยวนะ
เหรอ อืม
เนี่ยตัวที่มันกำลังว่ายอยู่เนี่ย
อืมตัวสีส้ม
มันดุ
นี่นะคะอันนี้ชื่อ
ไทเกอร์
ไทเกอร์นะคะหิวหิวหรือจะนอนหรือจะซนไม่รู้นะซนมาก อันนี้คือไลออนนะคะ
ดีไม่ต้องจับเลยอะ
ข้าวพอแล้วมันรำคาญแล้วมันแมวบอกรำคาญแล้วอายุคนละหนึ่งเดือนใช่ไหม
ใช่
แม่มันชื่ออะไรรู้ป่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้
แม่มันไม่มีชื่อ
เป็นแมวแบบเป็นแมวแบบที่มันถูกทิ้งหรือไง ที่คลอดที่โรงพยาบาล
ไม่
แมวจรจัดอะเอามาเลี้ยง เอามาเลี้ยงตั้งแต่มันเกิดเลยนะ ตายละตายละ แมวรำคาญละรำคาญไอ้เค้ก <laughs> จะนอนนี่มีหมาเสียงหมาเห่านะคะ ไหนข้าวโชว์หน้าหน่อยสิ โอเค
อู้
มันซื้อเสื้อใส่ได้ยังอ่ะข้าว
ยัง
ไม่ได้ตัวเล็กเกิน ประคอใส่ก็ไม่ได้
หรอแล้วมันชอบกินอะไร
ชอบกินอาหารเม็ดแล้วก็ปลาทูอะไรพวกนี้
น้องเค้กอยากได้อีกไหมตอนนี้มีสามตัวเอาอีกตัวไหม
เอาตัวนี้เอา
เอาอีกไหม
ไม่เอาแล้ว
ตัวนี้ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้วทำไมอ่ะ
เพราะว่าเอาตัวนี้โตก่อน
อ๋อก็คือยังมีมีแพลนว่าจะซื้ออีกแต่รอโตก่อนใช่ไหม แล้วน้องข้าวแล้วทำไมถึงตั้งชื่อว่าไลออนกับไทเกอร์
เพราะว่าพี่มันพี่มันชื่อเสือ
แม่แม่ตั้ง
อ๋อพี่มันแท้ๆเลยเหรอ
ใช่
โอ้โห <laughs> รับทีสามตัวเลยนะคะนี่น้องๆนะคะมีแมวชื่ออะไรกันบ้างนะคะคอมเมนต์บอกพี่อีฟกับน้องเค้กด้วยนะ เผอิญว่า เอาเอาเอา <laughs> ซนมาก